ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนริมทาง Channel ครับพี่น้อง วันนี้ได้เดินทางมา อ่า เบิ่งไหลเรือไฟอยู่จังหวัดนครพนมครับ จังหวัดนครพนม เบิ่ง อ่า อีกฝั่งหนึ่งของสปปลาวครับฝนกำลังตกครับพี่น้อง อาจจะเป็นแขวงแขวงคำม่วนครับฝั่งทางนั้นของแขวงคำม่วนนะครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งผู้คน อ่ารอเบิ่งไหลเรือไฟมื้อแลงครับ ตอนนี้กำลัง บ่ายบ่ายสามโมงครับบ่ายสามโมงสามโมงสี่โมงนะครับพี่น้อง ทางฝั่งนั้นก็เป็น อ่าแข่งเรือกันครับ ทางฝั่งสปปลาว ทางฝั่งแขวงคำม่วนครับ ครับเป็นบรรยากาศ อ่าไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนมครับ เดินทางมา อ่า เก็บภาพบรรยากาศ บุญไหลเรือไฟครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อ่ารอ อ่าท่าเบิ่งครับรอท่าเบิ่ง เดี๋ยวเราเบิ่งหลายๆหม้องหลายๆบ่อนหลายๆแจครับพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศครับพี่น้อง ผู้คนนักท่องเที่ยวรอ อ่ารอเบิ่งเรือไฟครับรอเบิ่งเรือไฟ เต็ม บรรยากาศตอน อ่า บ่ายสองโมงสามโมงครับ สองโมงสามโมง เบิ่งบรรยากาศ ดีเลยทีเดียว ลมพัดโอ้ยบ่อยครับพี่น้องครับ ลูกเด็กเล็กแดง พาครอบครัวมาเที่ยวมาเล่นนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง ผู้คนหาเบิ่งเรือไฟครับ
เป็นน่องปวดน่อง เป็นหลัก
ครับ
มีพาเดี๋ยวเออเปิดงานเปิดพูดแล้ว
บรรยากาศ ริมโขงนครพนมครับ เต็มคน รอเบิ่งเรือไฟครับ รอเบิ่งเรือไฟเป็นไฮไลท์ของงานเลยทีเดียวครับพี่น้อง ยังบ่ค่ำทุกคนเข้ามาเต็มเลยครับพี่น้อง รถเรือนี่ ติดเลยเลยทีเดียวนะ ครับ เดินเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ นะครับ เอา เก้าอี้เอาสาด มากาง อ่ารอเบิ่งเรือไฟครับ มื้อไหลครับมื้อนี้มื้อไหล วันไหล วันที่สิบเจ็ด มื้อสุดท้ายมื้อวันไหลครับ วันไหลคนสิหลายเป็นพิเศษครับเป็น หลายเป็นพิเศษ ครับ ผู้คนเริ่มทยอยมา จับจองหม้องนั่งหม้องเซาครับ
แค่ยังกินหมดเลย
บ่ายสามโมงสามสามโมงครึ่งครับตอนนี้ ตอนผมกำลังบันทึกเทปอยู่ ก็สิเดินไปทาง อ่าองค์ปู่พญานาคก่อนครับ ถึงมาถึงผมก็ได้ ถึงมาถึง นะครับ ก็ใช้เวลาเดินอยู่ นานพอสมควรครับ เดินเข้ามาไกลตัวใดคนแฮ่งหลายครับพี่น้อง คนแฮ่งหลาย
เต็มหมด ถ้าไปที่อื่นจะลำบากมากกว่านี้
นักท่องเที่ยวเต็มเลย แต่ละคน รอเบิ่งรอเบิ่งเรือไฟครับ รอเบิ่งเรือไฟ ครับ ปูสาดกางเก้าอี้รอเลยครับพี่น้อง แต่ละผู้ละคน ซอน นั่งเบิ่งเรือไฟมื้อแลงครับ รอท่าเบิ่งเรือไฟมื้อแลง <coughs> บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวมาเป็นรถเป็นรถ เป็นรถทัวร์ก็มีครับ มาจากต่างต่างจังหวัดครับ ครับ รอเบิ่งเรือไฟ เข้ามาลึกตัวใดคนแห้งหลายครับพี่น้อง แห้งหลายครับ ครับ เป็นบรรยากาศ งานไหลเรือไฟครับ โอ้ยคนรักเบิ่งหลายยีครับพี่น้อง เข้ามาลึกตัวใดแห้งหลายคน สุดแคบ แคมโค้งเลยพี่น้อง ของถนนทางเดินของจังหวัดนครพนมครับ ริมโขงนครพนม หลายดีครับพี่น้อง
ของข้าเจ้านี่แหละนี่มานั่งกินนี่ก็ได้
การตื่นใจตื่นใจขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ รอท่าเบิ่งเรือไฟครับ รอเบิ่งเรือไฟ ครับ บรรยากาศ กันริมโขง นครพนม เรื่องเรือหางครับพี่น้อง ครับ งานไทยบ้านงานไทยบ้าน ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้อง สิเดินขึ้นไปหม้ององค์ปู่พญานาค องค์ปู่พญานาค เก็บภาพบรรยากาศมา ให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับ เมื่อยพอสมควรนะครับพี่น้อง เดินไกลเติบ มุมนี้นักท่องเที่ยว นั่งเต็มเลยนะครับพี่น้อง หลายครับ มุมนี้นักท่องเที่ยวหลายครับ เบิ่งมุมทางสปปครับพี่น้อง ตะกี้ฝนตก ฝนตก หยุดไปแล้วก็มีครับ ตก ไหลๆมาทางฝั่งฝั่งไทยไปแล้วครับพี่น้อง ภูเขา ทางฝั่ง อ่าแขวงคำม่วนสปปลาวครับทางนั้น ฝั่งทางนั้น วิวสวยดีครับ ครับ คำม่วนสปปลาวครับ
ครับผมนั่งครับครับผมนั่งจ้าพยางมันติดผมนั่งแล้ว
บรรยากาศ นักท่องเที่ยวรอเบิ่ง อ่าเรือไฟมาแรงครับเรือไฟมาแรง หลายดีครับนักท่องเที่ยว สุดยอดมากเลย ครับ ปูเสื่อปูสาด เอาเก้าอี้พับ มา อ่าลองนั่งครับ หลายดีครับเป็น รวมกับครั้งแรกครับได้เดินมา เที่ยวงานเรือไฟอยู่นครพนม <laughs> เป็นครั้งแรกครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ครับ
ซื้อหน่อยค่ะอยากขาย
เห็นมาก็แฮ่งหลายคนนักท่องเที่ยวก็ได้ อืม เรือข้ามฟากก็มี อ๋อเป็นเรือข้ามฟากก็มีครับพี่น้อง ครับ นักท่องเที่ยว เริ่มหลายแล้วครับผม เริ่มแน่นแล้วครับแน่นเริ่มเริ่มย่างยากแล้วครับพี่น้อง
ถ้าปวดหัวเข่ากำลังปวดอยู่แวะมาทากันได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจน้ำมันงาดำเราให้ท่านทากันฟรีๆค่ะห้านาทีให้หลังพี่น้องจะเดินสบายเพื่อนพ่อค้าแม่ขายบางคนทำงานหนักทำงานเกินเวลานั่งนานๆยืนนานๆจะทำให้เส้นมันยึดเอ็นมันตึงลุกนั่งลำบากลองมาทาน้ำมันงาดำทาแล้วขยี้เบาๆให้ทั่วบริเวณที่ปวดนวดตามเบาๆอย่าไปนั่งดูยืนดูนั่ง
โอ้หลายดีครับพี่น้อง
โรคมันไม่หายนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทาน้ำมันงาดำกันทุกคนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและร่างกายที่แข็ง
นักท่องเที่ยว เรือ เรือ
เอาโรคร้าย ฝากลูกหลานกันนะคะ ปวดตรงไหนขัดตรง
ครับ คนก็ลงเม็ดแน่แล้วครับพี่น้อง ลงเม็ดน้อยๆลงเม็ดน้อยๆทั้งแดดทั้งแดดก็ยังอยู่แดดก็ได้ครับ ครับ นักท่องเที่ยวเต็ม
ไม่มีอะไรสำคัญ
ทั้งตกทั้งแดดครับมัน ตกทั้งแดด สุดยอดเลยครับพี่น้อง แดดร้อนคัก ว่าฝูงคนมา หลายดีครับนักท่องเที่ยว <laughs> สุดยอดเลย ฝนลงเม็ดน้อยๆลงเม็ดน้อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยก็คือสิหยุดแหละครับเพราะว่าเป็นฝนเป็นฝนน้อยๆฝนน้อยๆเป็นละอองฝนครับ ครับ เป็นละอองฝนครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี หน้าเด้อครับพี่น้อง ต่อ อี พี หน้าครับต่อ อี พี หน้า